ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pon Pha Ruai เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยวแดดมือใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาเอาบุญน้ำกันเนาะค่ะเทซี่แพ็คเนาะค่ะพี่น้องเนาะหรือว่าคอนกรีตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นมาวัดธรรมะแยนธรรมะจอกเฮาเนาะค่ะหาปูบุญมีฤาษีโรคเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซึ่ง ถนนหนทางน้ำเซาะเป็นโศกค่ะพี่น้องค่ะเป็นโศกเป็นเสาอยู่เลยนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะเห็นแล้วก็ท่อ ห่อเหี่ยวหัวใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนื่องจากงบประมาณหน่อยเนาะค่ะเฮาก็ลาด ปูนได้น้อยเดียวพี่น้องค่ะงบประมาณท่านได้มีเนาะค่ะแต่ว่าก็มีคุณแม่ใจดีเนาะค่ะเศรษฐีใจบุญติดต่อมาแล้วเนาะค่ะแต่ตอนนี้ยังบ่ได้โอนปัจจัยมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ดีใจไว้แล้วล่ะค่ะเพิ่นว่าสิมาซอยเทเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ถือว่า เป็นบุญของทาง วัดว่าอารามเนาะค่ะทางถ้ำหมาแหงนถ้ำหมาจอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งสิได้มีซี่แพ็คแอดก็สิได้หาแรงเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะมาซอยเอาหินมาใส่ล่องแล้วก็สิเอาซี่แพ็คมาเทเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อที่สิสะดวกสบายในการขับรถขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝนตกแห้งน้ำก็เซาะก็ไหลไปเบิดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะจังไดกะ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ซอยกดไลค์กดแชร์เพื่อไปถือหูถือตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ใจดีใจบุญที่เพิ่นมีปัจจัยพอสิเฮ็ดบุญได้เนาะค่ะเพื่อเพิ่นได้มาซอยเทถนนหนทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะคนละครึ่งคิวสองคิวคนละคิวก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อเฮาสิได้ทางที่เที่ยวแบบ สะดวกสบายเนาะค่ะรถต่ำก็สิมายากได้จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะได้เป็นน้ำหินเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาเลี้ยง กายหนทางกลายเป็นน้ำตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะหนทาง กลายเป็นน้ำตกไปแล้ว นี่แหละค่ะแอดมีงบหน่อยก็ได้เฮ็ดซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องลาด เนาะก็เริ่มพระเริ่มพังไปแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะเริ่มพังแล้ว ค่ะมาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดโชคได้มาเนาะค่ะอยากมารวม เทคอนจีตกับแอดมิน Pon Pha Ruai เนาะค่ะมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผุพัง ทางขึ้นทำไม้แยนค่ะพี่น้องค่ะ โอ้คุณ ค่ะบัดนี้แอนก็สิพาไปตามต่อเนาะค่ะ ปู่บุญมีฤาษีโลกเนาะค่ะว่าเพิ่นสิให้ซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาตัวใดเนาะค่ะเลขหน้าเลขหลัง ค่ะเฮามาไปตามกับปู่บุญมีพร้อมๆกันเลยค่ะ มาไปฟังปู่เว้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไปหมองมันแห้งแล้วแม่เนาะ
จ้า
ไปหมองมันซุ่มมาหมองมันซุ่มมันซุ่มได้แม่
มาเบิ่งติดตามปู่นับถือปู่มาตลอดมาโดนแล้วเด้ปู่มาสองสามปีแล้วเด้เบิ่งปู่มานี่
ครับครับเป็นผู้แสบผู้สาวแล้วลูกสองแหละเป็นบ่
จ้า
กูอุ้มลูกไปหาปูแล้วมาขอน้ำปูขึ้นไว้ได้เป็นบ่
จ้าแต่ว่าบุญผู้ขาบ่ฮอดปู่ก็เลย
โยมอยู่ไสนี่
ติดตามแม่พรผู้ขาอยู่จังหวัดศรีสะเกษไปเด้ปู่
อยู่บ้านนี่หยัง
อยู่บ้านห้วยเจริญตำบลท่าค้ออำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษติจ้ะ
อืมเกือบเกือบไปฮอดโยมแม่เนาะ
จ้า
อาตมาไปฮอดแต่ราศีสไล
อุ้ยฝากราศีสไลด์มาไกลเด้ปู่ผู้ขาหย่อนมาทางกำมันเดชวนพี่เด้
บ้านเดชอุบลผมอาตมาไปฮอดผลเด้โยมแม่บ้านเดชอุดมเด้อยู่หมู่บ้านภูมิสลอนเหมือนแม่
จ้าคันภูมิสลอนบ่อยู่ทางกันทะลักบ่ปู่
มาไปเสียนบ้านเจ้าได้เบิดเลยแม่
จ้า
ลัดไปแซกก็ได้แม่โค้งบโลนตรงเตียนหมดเลย
จ้าโอ้ยินเสียงปู่โอ้บุญคุณเด้อปู่เอ้ย
บ่เป็นหยังฝนตกฟ้าฮ้องซุ่มเด้อแม่
เดี๋ยวแม่ดูเลข
เนี่ยเก่าเนี่ยกระหม่อมเด้อปู่น้ำอยู่สู้ลูกผู้ขายช่วงให้เศร้ายานี่เด้อปู่เด้อ
เศร้าได้เดี๋ยวอาตมาจะบอกเบื้องบนเพิ่นอนุโมทนาให้เด้อ
สาธุ
เพราะว่าธรรมก็ต้องเคารพธรรมอาตมาก็ส่งธรรมให้เบื้องบนเพิ่นก็อนุเคราะห์สงเคราะห์ชื่อว่าจังได๋น้อโยมแม่
อันเอาเอาซื้อผู้ขาบ่ปู่หรือซื้อลูก
ผู้ใดอยากเศร้าหวานเศร้ายาเนาะ
อันลูกชายนาย
ก็เศร้าดอกเด้อบอกลูกบอกหลานเด้อว่า
อันไทย
สา
ปู่ให้เศร้าเด้อ
ธุบุญคุณปู่สาธุเนี่ยเก่าเนี่ยกระหม่อมผู้ขาเด้อสาธุ
สาธุอ่ะสมดังปรารถนาเด้อคุณโยมแม่
จะปู่ผู้ขาบอกกับผู้ขาน้ำตาไหล
จะเจริญเจริญพรเจริญพรเด้อเอาซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
เสียเสียในแบบว่าไปเหนือของหันอีกแต่อาตมาบอกให้ว่าไปเฮ็ดประทับไปเด้อน้ำใส่หน้าบ้านไว้หม่องใดก็ได้หน้าบ้านยามมื้อเช้าตักใส่
ใส่ตุ่มหน่อยๆเนาะปู่เนาะ
จะตุ่มน้อยๆเออมาก่อนหน่อยหรือเองแล้วตามอยากได้รักอ่ะ
ตุ่มมังกรหน่อย ค่ะ อืมเอาใหญ่เดี๋ยวหลายๆก็เอาใหญ่เนาะปู่
อนุโมทนา แม่นเด้อเพิ่นก็จะให้
ให้เอาตุ่มใส่น้ำแล้วก็เอาแนวตักกินพร้อม
แม่น
ค่ะ
นะความบังก็เขาเจ้าสิให้ยถากะเลนะแต่เฮาไปเฮ็ดจังซั่นพวกนี้ที่ลำบากคอนเขนลำบากจังซั่นจังซี่การเงินก็ต้องเพราะว่าเฮาบ่มีเมตตาบ่มีน้ำจิตน้ำใจหน้าบ้านมีแต่น้ำในน้ำโทสะโมหะความโลภมันก็บ่มีน้ำฝึกเจ้าของก็สิพอดอกเพราะว่าเป็นพระผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เฮาบ่ได้ทำผิดกฎหมายนะเพราะหมุนอยู่บางกอกเขาบอกเลขอยู่เพียงสิเป็นหยังบอกอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะ ให้เป็นทายทานซื่อๆเนาะปู่เนาะ
บ่แม่นไทยท่าน
ว่าเป็นจังไดคะปู่
เอาเงินอย่างเดียว
เอาเงินอย่างเดียวซะ ธุ
ถ้ากับผู้ใหญ่ถ้ากับผู้รัฐบาลรถจะจะเร่ง
ค่ะ
เด้อต่อไปจะพากันเร่งเด้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผิดเวลาก็คือผิดเลย
ค่ะอืม
มาบอกกันเวลามันมีเวลาของมัน
ค่ะ แม่พ่อนมื้อนั้นก็นัดเอ่อหกโมงเด้แต่เขาเจ้ามาเขาเจ้าเร่งเด้เขาเจ้าอยากเมื่อ
มึงเสียกูบอกเทพกลางคืนมาบอกกูเลย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าแม่น
เทพนั่งอยู่นี่แล้วมาบอกกูถ้าท่านผิดเวลาคือเลขท่านบ่ถึก
ค่ะ ค่ะอืม
แล้วเขาก็กลับลงไป
แต่ว่าก็ยังดีค่ะปู่ค่ะ เพราะว่าปู่บอกให้เอาหกเก้าเก้าซื้อซื้อรัฐบาลเท่านั้นหน่อยบ่ต้องซื้อแนวอื่น ซื้อหัวซื้อท้ายพ่อ
อืม อืม
ซื้อหน้าซื้อหลังก็เปะออกมาหกเก้าเก้า
คนถืออยู่บ่มีคน
ค่ะมันส่วนมากก็ซื้อลอตเตอรี่บ่ได้แต่ว่าผู้ฉลาดบ่ว่าผู้ฉลาดผู้เขาเจ้าซื้อเป็นเนาะ
อืม
เขาเจ้าก็สิซื้อ
อันนี้อันนี้ส่งไปเลยได้นี่
ค่ะ <laughs> จะได้ตัวใดปู่
ฮะหกเจ็ดหนึ่งส่งไปเลยได้ซื้อสลากอย่างเดียวเด้อ
ได้ หกเจ็ดหนึ่งเนาะปู่เนาะหกเจ็ดหนึ่ง
เออเออเออหกเจ็ดหนึ่งเฝ้าเจ็ดไม่เจ็ดเปียได้
ค่ะหกเจ็ดหนึ่งเนาะปู่เนาะค่ะ
ส่งไปแล้ว แมนหกเจ็ดซื้อสลากอย่างเดียว
สลากอย่างเดียวแล้วค่ะพี่น้องเด้อหกเจ็ดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ
แมน แมน ซื้อสลากอย่างเดียว
สลากอย่างเดียวแล้วค่ะหกเจ็ดหนึ่งเอาไปแนม
มือมึงมามือมึงมาเปิดให้กู
อืม
ว่ามือนั่นน้ำมันเศร้ามึงเปิดขึ้นมาเก่าน่ะ
ค่ะ
ตากูนี่ออกเส้นเลยโอ้โหแมนอีหลีกูว่า
อืม ค่ะ
โทรศัพท์ไปหน่อย
ได้ไปก่อนนะ อืม
นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าหลวงพ่อ
ค่ะ
งวดนี้ มีคนสิมาลองหลวงพ่อสิเอาใส่ค่ายหลวงพ่อสามหมื่นมาแม่
อืมค่ะ โอ้มาลองค่ายสามหมื่น
ลองเลย
ค่ะ
สามหมื่นได้กูจะ มือว่างๆแดดๆกูจะจัดค่ายมึงเบิ่งแล้วมึงทายลงให้มึงว่าถ้าพวกท่านแน่จริง
ค่ะ อืม ค่ะ
หวังอีกกิ่งกับหลวงพ่อมี
ค่ะ
กูจะแต่งค่ายมึงเบิ่งแล้วเอาเงินสามหมื่นมาใส่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบ่ถือเอาเงินสามหมื่นท่านขึ้นไป
ค่ะ
บ่บ่ายไม่แต่ต่างแดงนึง
ค่ะ
ถ้าถือหลวงพ่อเมียนหรือเด้สามหมื่นเอาแต่หัวปีผู้เด้
ค่ะ <laughs> จัดไปตะปู
เหมือนมึงคอยจะเบิ่งกูเทศให้มันเบิ่ง
ค่ะ
หน่อยกูย่านแต่จะขี้คุยหน่อย
อืม ค่ะ
ถ้าบ่ถือเอาเงินมันขึ้นไปหน่อยเอาเงินท่านโยมขึ้นเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
กูจะพาไปมองหันกูไปเห็นมาเบิ่งหลังมื้อนี้ยังดีเรียกว่า
อืม
อ่าโศกค่ำอ่ะโศกค่ำแห่โศกหยังก็ค่ำเห็นแห่
ค่ะ
วัดล่างอยู่กลางภู
ค่ะ
กูโอ้ยน้อย
อืม
กูจะพามึงไป
อืม วัดล้างกลางภูเนาะ
วัดล่างกลางภูวันที่
ให้ว่า
วันที่ยังต่อไปเสียเลขสอง
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งหลวงพ่อมันมีบ่ปัน
ค่ะ
บ่ปันอย่าเบิ่งเลยเด้มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
มัน มันมีปัญหา
ค่ะ ค่ะบ่เอา
บ่ปัน
ค่ะ
หลวงพ่อสิไป
อืม
นอนอยู่ อ่าหาดแห่ค่ำ
อืม
อยู่อำเภอพ้นเอ่ออยู่อำเภอบ้านม่วง
ค่ะ
หลวงพ่อสิไปผู้เดียว
ค่ะ
สิถ่ายรูปมาส่งมาให้ตัวเบิ่งการพิธี
ค่ะ ค่ะ
ส่งเข้ามาให้ตัวเบิ่ง
จ้ะ
อยู่พุ่นเพราะว่าตัวบ่ต้องไป
ค่ะ
เพราะว่ามันไกล
ค่ะ
หลวงพ่อสิอาจสิไปคนเดียวหรือสิไปกับไอ้ลั่น
ค่ะ ค่ะ
สองคนเท่านี้
แต่ว่า
มองหัน มองหันหวังผลเลย
หวังผลเลยแม่นบ่ปู่
ถึงเลยแล้วก็กูไปจังสันน้อย
ค่ะ สาธุค่ะ
อันนี้มีปัญหาตัวน้อย มึงควรจะเบิ่งกูจะมึงเบิ่งกูจะเอาคน บ่ถือแต่ต่อ
ค่ะ
หนุ่ยบ่ทันเห็น
อืม
บ่ทันอันนั้นบ่สิได้ให้มึงเบิ่งดอกกูสิไปกับไอ้ร้านดอกกูไปเบิ่งมาเบิดแล้วดงมื้อนี่
ค่ะ ค่ะ ให้ว่า
ม่วนคักงวดนี้เตรียมเงินไว้เลยแต่ว่ามาซื้อสลากแล้วหกเจ็ดหนึ่งไปหาซื้อสลาก
ค่ะปู่ ค่ะหกเจ็ดหนึ่งให้ซื้อสลากเลย
อยู่ถามผู้ผามาด
ค่ะ
มาแม่มามาเรียกเรียกว่าหยังดิ
สาธุค่ะปู่สาธุค่ะ
จักนี่นั่นก็คนมาก็เอาหนังสือมาอันนี้ผู้ใดอยาก
อันตรง
ญาติโยมเด้อถ้าอยากเสี่ยงดวงว่าอยากเห็นจริงสัตว์จริงแท้จริงกะ
ที่ว่าค่ายสามหมื่นเห็นบ่เจ้าค่ะปู่ค่ะ
ค่าสามหมื่น อย่ามาหยอกกับหลวงพ่อเอาจริงๆกันโลด
ค่ะ
เอามันหวังผลแล้วบ่ถือมาเอาเงินคืนนะ
ค่ะ ให้ว่ากล้าการันตีเลยเนาะปู่เนาะตกค่ายสามหมื่นเนี่ยเนาะค่ะปู่
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
มาเลย
อืม
ถ้าจะมาหยอกกันซ้ำนี่อยู่หันบ่ปันอีกแล้วมีปัญหา
ค่ะปู่
ปันมีปัญหาเพราะว่าอาตมาหูจักว่าตัวมันมีปัญหาเป็นจังไดเฮ็ดให้เบิ่งซื่อ
อืม ค่ะ จ้าปู่
ตัวมันมีปัญหาโยมหลวงพ่อมี
ค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะฝากตอนจากปู่บุญมีฤาษีโรคเนาะค่ะพี่น้องเนาะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะพี่น้องเด้อสองเจ็ดสี่หกเจ็ดหนึ่งเลขที่ออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอากะจังใดก็ฝากไว้แนมเนาะค่ะพี่น้องค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นกะบ่ได้สนับสนุนการพนันแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อชี้แนะแนวทางเท่านั้นถืกผิดอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะถ้ามักน้ำปูเฮาก็จัดจวดจวดจวดนะคะถ้าบ่มักก็ผ่านไปค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้ามักถ้าชอบกะคอยลงทุนถ้าบ่มักบ่ชอบกะผ่านไปนะคะพี่น้องเด้อค่ะอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสองสี่เจ็ด หกเจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องหวังว่าความโชคดีเศรษฐีท่านต่อไปขอให้เป็น เอฟ ซี แฟนช่องค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ